สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบบในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะ แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะหวยซอง ห้าหมื่น บาทนะคะ พี่น้องคะชุดนี้นะคะชุดนี้งวดที่ผ่านมานี่เป็นเข่าศูนย์ศูนย์นะคะ เข่าศูนย์ศูนย์แล้วก็หกเก้าสองนะคะ พี่น้องคะหกเก้าสองแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะ พี่น้องคะในคลิปนี้เพิ่นกับมีแนวทางมาฝากแล้ว คุณแม่เราก็นำแนวทางมาฝากแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาแนวทางหวยซอง ห้าหมื่น บาทนะคะ ในคลิปนี้งวดมือวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนค่ะ แนวทางสิได้มาเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้าคุณแม่ วันนี้มาถามหวยซองนะคะแม่
จ้า
มามาแล้วนะแม่
ก็ได้แล้ว
ค่ะแม่
จ้าหลักร้อย
ค่ะ
หลักร้อยมีเก้า
ค่ะ
มีสี่
ค่ะ
มีห้า
ค่ะ
มีศูนย์
ค่ะ
มีหก
ค่ะ
วงไปที่ห้า
วงไปที่ห้าค่ะ
จ้ะหลักสิบ
ค่ะ
มีสอง
ค่ะ
สาม
ค่ะ
สี่
สี่ค่ะ
ห้า
ห้าค่ะ
แปด
แปดค่ะ
วงไปที่สี่
ค่ะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยค่ะ
เก้า
เก้าค่ะ
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
สอง
สองค่ะ
หก
หกค่ะ
วงไปที่เก้าแล้วก็วงไปที่หกมันมาแบบนี้
อ๋อค่ะแม่ได้ค่ะ
อืมมาแบบนี้
จ้ะ
อันนี้คิดว่าไม่แน่นะอาจจะออก อาจจะออกสามตัวเลยเนี่ย
ค่ะแม่
อันเนี้ย แล้วก็ล่าง
ค่ะ จ้าแม่
หลักสิบ
ค่ะ
สี่
สี่ค่ะ
ห้า
ห้าค่ะ
แปด
แปดค่ะ
สอง
สองค่ะ
สาม
สามค่ะ
วงไปที่แปด
ค่ะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
สอง
สองค่ะ
สาม
สามค่ะ
สี่
สี่ค่ะ
ห้า
ห้าค่ะ
วงไปที่ห้า
วงไปที่ห้าค่ะแม่
อืมที่เขาคาดว่า แต่จะเข้าทั้งสองตัวสามตัวเลย
ค่ะ
อืม แม่ก็เลยเก็งไว้ว่า อาจจะเป็นห้าสี่หก ห้าสี่เก้า เก้ากับหกมันคงจะตัวเดียวกันมั้ง
อืม ใช่ใช่แม่คะ
อืม แล้วก็ไอ้ล่างน่ะ มันแปดห้า
ค่ะ
คิดว่าจะต้องมานี่แหละ เพราะว่าบนกับล่างบางทีมันจะมีเหมือนกันไง
อืม ค่ะแม่
อืม อันนี้มันมีห้าบนล่างก็ต้องมีห้า
ค่ะ
แต่ที่เขาเก็งกันอยู่นี่นะเขาว่าห้าสี่หกประมาณนี้แหละ สามตัวนี้แหละ
โอ้ ค่ะแม่
แต่ว่าไอ้เก้านี่เอามาแทนหกเผื่อมันหัวขึ้นหัวลงเนี่ย
อ๋อ จ้ะ
อ่า นี่แหละ ลองดูเขาวงมากันแบบนี้
ค่ะ
อืมเผื่อมันเข้า
งวดที่แล้วก็ ก็เข้า ก็เข้าศูนย์ศูนย์เลยเนาะแม่นะ
ใช่แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันถูกอยู่แล้วแหละ
ศูนย์ศูนย์แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะแม่
เพราะว่าเขาก็ซื้อลอตเตอรี่กันนั่นแหละ
อืม จ้ะ ค่ะ
ลอตเตอรี่ศูนย์ศูนย์มันก็เข้า แต่ว่ามันไอ้เลขไอ้นี่เขาเอาไปซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้ว
อืม
มันก็ถูกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าไอ้พวกรางวัลใหญ่ๆมันก็ถูกกันอยู่
ค่ะแม่
เราก็ถูกของเขาเยอะแยะอยู่แล้วแต่เราไม่ถูก
<laughs> ค่ะแม่อืม
อ่าแต่ลองดูงวดนี้งวดนี้เราจะถูกแล้วไอ้คิดว่าห้าสี่หกนี่แหละ
จ้ะแม่
แปดห้านี่แหละ คิดว่าจะถูกละงวดเนี้ย
ค่ะ
อืมลองดู
ค่ะคุณแม่
จ้าจ้า
อ่ะเดี๋ยวหนูทวนเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
หลักร้อยนะคะ มีเก้าสี่ห้าศูนย์หกค่ะ
จ้า
หลักร้อยเขาวงที่ห้านะคะ
จ้า
หลักสิบค่ะ มีสองสามสี่ห้าแปดนะคะ หลักสิบบนเนี้ยวงที่สี่ค่ะ
จ้า จ้า
หลักหน่วยบนค่ะ มีเก้าศูนย์หนึ่งสองหกค่ะ อ่า หน่วยบนนี้เขาวงมาที่เก้ากับหกค่ะแม่
จ้า
จ้ะทีนี้ล่างหลักสิบค่ะ มีสี่ห้าแปดสองสามหลักสิบล่างวงที่แปดค่ะ
จ้า
หลักหน่วยค่ะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหน่วยล่างวงที่ห้าค่ะ
จ้า
จ้ะ
ถูกหมด
ได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
อ่า เลขของอาเพื่อนอาจารย์จอยยังไม่มา
อ๋ออ่าเลขล่างมาหรือยังคะเสียงเลขล่างมาหรือยังคะแม่คะ
ยังเลยยังเหมือนกัน
อ๋อ ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยโทรหาแม่อีกทีนึงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้าจ้า
จ้าขอบคุณคุณแม่นะคะแม่คะ
จ้าจ้าลูก
จ้าจ้าคุณแม่โชคดีค่ะ สวัสดีนะคะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นหวยซอง ห้าหมื่น บาทนะคะ พี่น้องคะชุดนี้สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าศูนย์ศูนย์นะคะ พี่น้องคะศูนย์ศูนย์แล้วก็หกเก้าสองนะคะ พี่น้องคะเอางวดนี้นะคะ พี่น้องชุดบนชุดล่างนะคะ ชุดบนนะคะหลักร้อยค่ะมีเก้าสี่ห้าศูนย์หกค่ะ หลักร้อยนะคะเพิ่นเน้นห้าค่ะหลักสิบบนนะคะสิบบนค่ะมีสอง สาม สี่ ห้า แปดนะคะสิบบนเน้นหลัก อ่าเน้นสี่นะคะพี่น้องคะสิบบนเน้นสี่ค่ะหลักหน่วยหน่วยบนค่ะมีเก้าศูนย์หนึ่งสองหกนะคะ หน่วยหน่วยบนค่ะเก้าเน้นเก้ากับหกนะคะพี่น้องคะบันนี้ล่างนะคะสิบล่างค่ะมีสี่ห้าแปดสองสามนะคะล่างหลักสิบเพิ่นเน้นแปดนะคะบันนี้หลักหน่วยล่างค่ะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่วยล่างเน้นห้านะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยซอง ห้าหมื่น บาทนะคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะชุดนี้สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องคะเพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้นได้หลายรางวัลชุดนี้เพิ่นก็เข้าส่วนมากเพิ่นสิเข้าแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชนะคะขอบบุญขอบคุณที่คุณแม่ได้ติดตามหวยซองให้นะคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขอนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ